สวัสดีครับนานานักตกปลาสลิดทุกท่านนะครับ ผมณเดชน์นะครับ ก็มาสัญจรตกปลาสลิดครับที่หมายแห่งหนึ่งนะครับ แถวอำเภอสามโคกจังหวัดปทุมธานีนะครับ วันนี้ก็มากันทั้งหมด 4 ท่านครับ มีผมครับณเดชน์นะฮะ แล้วก็ท่านที่ 2นะครับ นี่ครับน้าสุเมธนะครับ แล้วก็ท่านที่ 3ครับ วันนี้ก็เป็นน้าผู้พันครับ
ครับ
วันนี้เรากลับมาซ้ำหมายเดิมครับ แล้วก็มาอีกหนึ่งท่านครับ ทีมงานเจ็ดประจันบานของพวกเรานะ น้าโอ่งครับ สลิดหมื่นลี้ครับ
ครับ
โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มตกกันนะครับ นี่ครับ มาแล้วครับ ตัวแรกผมนะครับ นี่ครับ ไร้สารครับ นี่ครับ นะฮะ ตัวสวยๆครับ ปลาหมอบิ๊กโบ้เลย ครับ ตรงนี้ไปสิ เป็นที่หมายสุดท้ายแล้ว นี่ครับไปตัวหนึ่งแล้วนะผู้พันครับ ตัวสวยๆครับ นี่ครับ ผู้พันมาอีกหนึ่งตัวแล้ว
ดีครับสวยๆเลย
เข้าไปแล้ว ครับ ไปตัวครับ ดู นะครับเทคนิคการตกของน้าสุเมธกันนะครับ อันนี้เขาเรียกกันว่า ตกแบบลอยนะครับ การตกแบบนี้นะครับก็จะวาง สายหน้านะครับ ห่างจากทุ่นนี่ไม่เกิน2ข้อนิ้วนะครับ จะใช้วิธีการมองเหยื่อ ถ้า ปลาดูดเหยื่อเมื่อไหร่นะครับก็จะวัดนะครับเทคนิคนี้จะไม่ใช้ทุ่นใหญ่เนาะ เนี่ย เราแทบจะมองไม่เห็นทุ่นกันเลย เอาแล้วโอ้โห หลุดไปครับ วัดครั้งแรกนะ เดี๋ยวให้น้าสุเมธแก้ตัวใหม่ครับ เมื่อกี้น่าจะตัวใหญ่นะน่ะ โอ้โหน้ำบานเลย ปลาหมอครับ น้าผู้พันวันนี้ก็เทพครับเทพปลาหมอนะครับ สุดยอดครับ เดี๋ยวเรามาดูน้าสุเมธกันต่อดีกว่า นี่ครับโดนแล้วครับนี่ครับเดี๋ยวดู สำหรับการตกแบบนี้นะครับการวางชุดใส่หน้าครับเราจะวางไม่ลึกนะครับดูนะ ให้เห็นเหยื่อนะครับแล้วเราจะวัดนะครับ เวลาปลากินเหยื่อนะครับโอเค ดูนะครับเทพเดชปลดให้ดูครับ นี่ครับดูครับ ต้องให้เทพเดชลงมาโชว์เองนะฮะดู ครับดูไว้นะ ผมจะปลดโชว์ครับ นะดูครับตัวสวยไหม นี่ครับไซส์โอเคเลยนะเนี่ย ดูครับผมจะปลดโชว์ถี่ๆเลยครับ เรียบร้อยขึ้นมาแล้วครับ ดูครับฝีมือของเรา ลองนิดนะครับ หมอตัวสวยมากครับหมอที่นี่ โอ้ย มีผ้าไหมเนี่ย ปลดให้ผมก่อน หลายแผลแล้วเนี่ย หมอ
อีกหนึ่งแต้ม
แล้ว เฮ้ยตัวนี้สวยเว้ย
สวยครับ ไปสวยๆครับอีกหนึ่งแต้ม
แล้วแต่เทียบกับหมอดูไซส์นะครับนี่ ครับเอาหมอโบ้นะครับ เทียบให้ดูกับมือผมนะครับ ชูชีนะชูชี ครับ ตอนนี้เราก็เริ่มเดินทางกันแล้วนะครับเก็บของกลับบ้านนะครับ เป็นไงบ้างครับวันนี้สนุกไหมครับ ระวังครับที่ลงให้ถูกหลุม
วางไว้แล้วล่ะ วันผมก็จะเก็บของขึ้นวันเดียว
ได้เวลาต้องกลับบ้านกันแล้วนะครับ ไปเรากลับกันดีกว่าเนาะ นี่นะสุเมธครับก็กำลังเก็บของนะครับ นะผู้พันก็กำลังเก็บ มืดแล้วครับอยู่ไม่ได้แล้ว ยุงเยอะมากครับ นะโอ่งนี่ไป นู่นแล้วครับ ไวมาก ไอ ควรจะไวก็ ช้านะครับ ไอ้ควรจะช้าก็ไวนะ ตอนนี้เราก็กำลังเดินทางกลับเดี๋ยวเราจะไปสรุปผลงานที่รถนะครับว่าวันนี้ เราได้ ปลาสลิด ทั้งหมด กี่ตัวนะครับ น้าโอ๊คบอกตรงนี้ครับหน้าเข้านะฮะ ปลาไหลเหรอ โอ้โหเข้าไปขี้นะ ตรงนี้เป็นอีกจุดหนึ่งที่ผมคิดว่าน่าจะมีตัวนะครับ ปลาไหลนะ ไม่ใช่ปลาสลิด ใช่ ตรงนี้ผมเคยทำเคียวตกน้ำครับ หาไม่เจอ หมายนี้บอกได้เลยครับว่า สุดเต่งกระดิ่งแมวฮะ เรากดปลาที่หมายนี้มาก็น่าจะร่วม 1,000 ตัวขึ้นไปแล้วนะ จะบอกครับวันนี้ผลงานพวกเรานี่ สุดยอด เนี่ยยังมีนี่ด้วยครับ
ทำเสร็จแล้วเนี่ยปลาตาย
ทำเสร็จแล้วครับ ปลาตายแล้วก็จะมาผ่าหัวแล้วก็ตากผึ่งแดดนะเพื่อถนอมเขาไว้ครับ เนี่ย
สี่ตัว
นี่คือจุดที่บอกว่าทำไมปลาสลิดถึงต้องตัดหัวนะครับ เพราะว่า ปลาสลิดนะเป็นปลาที่ มี ขี้เยอะนะครับ แล้วก็เครื่องในที่เหม็นเน่านะครับเราจึงต้องตัดหัวออกนะครับเพื่อให้ เชื้อแบคทีเรียนะครับ เน่าช้านะครับ และทำให้ปลาสลิดอยู่ได้นาน นะครับ ตามนั้น ตอนนี้ผู้พันยังไม่ออกมาครับคาดว่าโดนงูเหลือมกินไปแล้วนะฮะนี่ครับเป็นปลาที่เราตกได้นี่ครับปลาหมอใหญ่นะครับ
หมอใหญ่
นี่ดูตัว
เดี๋ยวเทน้ำก่อน
นี่ เทียบกับฝ่ามือผมเนี่ยโอ้โห
อุ้ยไม่เทไว้ต้องเอาน้ำ
ใหญ่ครับตัวนี้ใหญ่กี่ตัวก็ไม่รู้เนี่ย น่าจะ
6 ตัว
7 ตัวเปล่า
1 2 3 4 5 6 ตัว
ว่า6ตัวครับ6ตัวโลได้นะผมว่า
เนี่ยโอ้โหผมยกอยู่ตัวนึงอ่ะ ตัวใหญ่มากเลยต้ม
โอเค แล้วก็ในนี้ก็จะเป็นปลาสลิดนะครับ
เดี๋ยวรอครับเดี๋ยวรอถัง
เนี่ย
โอ้มีตายอีกด้วย
ในนี้
ตายอยู่เปิดเลยเปิดเลยเปิดเลยไม่ต้องล็อก ไว้อย่างนี้ นี่มีตายอยู่ตัว
เดี๋ยวเรามาสรุปผลงานกันนะครับ เนี่ยผู้พันมาแล้วครับ หลังจากที่ แอบไปนั่งขี้นะครับ เพื่อนรอกันนานมาก ไม่รู้ว่าเขาทำอะไรอยู่ข้างในนะครับระหว่างที่เพื่อนๆเดินออกมา ผู้พันครับทำอะไรอยู่ข้างในครับ หาหมาย ไม่ทราบว่าเข้าไปหมายเดียวกับผมหรือเปล่า ขอคนละหลุมนะ โอเค เดี๋ยวเรามาสรุปผลงานกันนะครับ วันนี้ก็ให้ น้าโอ่งนะครับ กับน้าผู้พันเป็นคนสรุปผลงาน ทั้งวันของเรานะ โอเคน้าโอ่งเทปลาใส่ถังนี้เลย นี่ครับ ตอนนี้ก็ไม่รู้ว่ายอดเท่าไหร่นะครับ คาดว่าไม่ต่ำกว่าครึ่งร้อยนะครับ เกิน แล้วก็มีส่วนหนึ่งที่มันตายนะครับเราก็ เอามาทำปลาแห้งนะครับทอดกินได้เลยคืนนี้
3
ในถังมี3ตัวนะครับ
นับเลย ไม่เอาน้ำเท
รูดซิป ในถังมี3ใช่ไหม เดี๋ยวเรามาสรุปผลงานวันนี้นะครับว่า เราได้ปลาสลิดนะครับทั้งหมดกี่ตัวกันนะครับ นี่ครับ ตอนนี้น้าโอ่งก็ เตรียมเทน้ำออกจากลังนี้นะครับ เพื่อเอาปลามาใส่ ถังนะครับเดี๋ยวเราจะน็อกน้ำแข็งกลับบ้านกัน
3
ในถังนี้ มีทั้งหมด เนี่ย3ตัวนะครับ แล้วก็มีตรงนี้ครับที่รถอีก
6
เป็น7ตัวครับ
7
โอเค
ไม่รับท้าย
นับเลย
8
9 10 11 2 3 4 15 6 7 8 9 20 21 22 23 24 25 26 27
บอกเลยครับวันนี้
8 29
มีคนปวดหลังอีกแล้วครับ คาดว่าจะเป็นหนุ่มเสื้อสีแดงๆนะ
30 1 2 3 4 5
นี่ครับไซส์สวยๆนะ สวยๆนะครับ
6
37เนี่ย นี่อีกตัว38
8 9 10 11 2 43 4 5 6 8 9 50 51 52 53 54 55 50 57 ผิดคิวหนึ่งไอช่อน
แล้วก็มีปลาช่อนนะครับติดคิวเนี่ยฮะตัวสวยๆ เท่าไหร่แล้วเนี่ย
57
57นะฮะ แล้วก็มีปลาหมออีกนะครับอีก5หรือ6ตัวนี่แหละครับ ก็ประมาณ63แต้มครับวันนี้ โอเคครับผม แล้ว
แล้วเป็นยังไง
หลังจากนั้นนะครับก็ขอลากันไปก่อนนะครับนะผู้พันนะ
บ๊ายบาย
เนี่ยน้าโองน้าสุเมธ แล้วเรามาเจอกันใหม่นะครับ คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
ไปตรงกลาง